ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะก็
ไม่นานเราก็จะฟอก ดังนั้นวันนี้
ตอนพอเริ่มปล่อย trailer แล้วก็ teaser แล้วก็มี spot
ถ้าท่านเกิดใจรับ ไปไม่ต้องถึงขนาดมังสวิรัตินะครับเพราะว่านี่เราก็กินเนื้อกินหนังก็กินกันเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าอาหารของเรากินแล้วมันอาจจะไม่ได้รวมมันอาจจะไม่ได้แซ่บมากนะครับแต่เราอยู่กันไปแบบยาวๆฝากพี่ๆ
มาทางช่องเจ็ด เอช ดีแล้วเนี่ย คนมาทักเราเยอะมากๆเลยว่ารอดูซีรีส์ของเราอยู่เนาะแล้วก็ engage แล้วก็แบบ ขึ้นแบบพุ่งกระฉูดเลยเหมือนคนแบบว่าเตรียมมามุง
ที่ทุกคนช่วยอุดหนุนด้วยนะครับ
เรื่องวิวาห์กว่าจะดีกันเต็มๆเลย
ยังมีสปอนเซอร์ที่สามารถเข้าได้ทุกเบรกนะครับในการสนามข่าวเจ็ดสีของผม
ได้มีโอกาสได้เช็คเรตติ้งในโซเชียลบ้างไหมคะว่า
ยังมีช่วงข่าวโฆษณาให้พี่ๆได้เข้าอีกสัก
ติดแฮชแท็กกับแฮชแท็ก
พวกเราเองก็มีการไปช่วย
เบรกละสองนาทีได้เยอะเลยนะ เช้านี้ที่หมอชิด
ช่วยขับเพลงนะคะ แล้วก็ได้เช็คกันอยู่ตลอดค่ะ
ว่าเบรกละสามนาทีพี่สามารถสั่งสปอร์ตได้เลยนะครับน้องๆทุกคนพร้อมจะไปรับเอโอนะครับ
happy มากๆค่ะว่า กระแส
โทษนะคุณหญิงนะถ้าเราทุกรายการวันนี้จะมีห้านะ
กำลัง เรื่อยๆเลย
ถ้าทำอย่างนั้นแล้วพี่ทีเอเจนซี่ทุกท่านซื้อพี่พร้อมจะค่อยๆไล่ทีละรายการเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะคะก็ยังมี inter fan
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราลงไปก่อน
มาจากหลายประเทศเลย
ตัวตัว
เรื่องวิวาห์
อ่าตรงนั้นคงคือมีคาถาพิเศษอะไรเนี่ย
จริงๆแล้วด้วยความที่ในโฟเอเมนต์มีสี่
ผมก็ต้องขายของเลยนะครับเนี่ย
ซึ่ง
นะฮะ
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับส่วนแฟนๆช่องเจ็ด
แรกมาเปิดหลายๆคนมองว่าถ้าเปิดปังก็คือปังเลยอย่างเงี้ย
เอชดี ทุกท่านนะครับก็เชื่อว่าท่านเป็นแฟนๆช่องเจ็ดอยู่แล้วท่านเปิดดูข่าวของเราอยู่แล้ว
กดดันไหมคะคู่แรก
กดดันมากค่ะด้วยความที่พวกเราก็
นะครับยังไงขอให้ติดตามขอให้อุดหนุนนะครับแล้วก็อย่าลืม
เปิดประตูฝั่งแรกของบ้านเรา
รับน้อง เข้าไปในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับอนาคตใหม่ของเรานะครับแล้วก็
ใช่ค่ะก็กดดันนะคะ
จะอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนำเสนอข่าวที่กระชับสรุปเรากระชับนั่นเอง
แล้วก็เชื่อว่าทุกคนคาดหวังไม่ว่าจะเป็น แฟนนิยายเองก็ตามนะคะหรือว่าแฟนๆของศิลปินท่านอื่นๆที่อยู่ในโปรเจ
ขอบคุณมากครับผม
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมผู้ประกาศข่าวเจ็ดเอช
กต์นี้ เขาก็คงจะเตรียมรอดูเราแน่นอนค่ะ
ดีด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
กำลังใจจากแฟนๆของพวกเราด้วยค่ะที่คอยให้กำลังใจเสมอเลย
ขอบคุณมากนะครับ
แล้วก็
นี่
แบบว่าคอย cheer up เราว่าอย่างเราหมอที่เป็น
ใช่ ใช่ ใช่ดูตื่นเต้นเป็นพิเศษนะฮะและนี่คือเปิดของเราแต่ว่าเดี๋ยวไปชม X ต่อไปครับกับ X Digital และ
อินกับน้องโรสมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบว่าใจพองใจฟูนะคะที่ที่ได้ยินอะไรแบบนี้
X Social Cam ครับ
จ ริงๆแล้วตั้งแต่ part แรกจนจบทั้งสี่สี่ part มีน้ำลงไฟด้วยถูกไหมคะไม่ไม่แยก
ใช่ค่ะ
part กัน
ใช่ก็ก็เหมือนเป็นจักรวาลเดียวกันนะคะเรื่องก็จะร้อยเรียงกัน แล้วก็มีการส่งต่อจากเรื่องหนึ่งสู่เรื่องหนึ่งแล้วก็พี่น้องวาทินวานิชเนี่ยจะได้มาเห็นกันอยู่ในทุกเรื่องแน่นอนค่ะ อย่างเรื่องนินเนี่ยก็ไม่ใช่มีแค่พี่นินคนเดียว น้องน้ำน้องนมน้องไฟนะคะน้องคุณฟ้าปีแล้วก็น้องหนึ่งก็จะมาแจมเรื่องนินด้วยเช่นกันค่ะ
ในเรื่องคุณดินไฮโซอย่างนั้นเลยเหรอคะ
เราจะได้เปลี่ยนโลก
ก็เป็นเจ้าของไร่ผักออร์แกนิกนะคะที่แบบว่าส่งออกไปทั่วประเทศ
อันนี้ตั้งเป้าที่ทั้งชีวิตอาจจะไม่ถึงอาจจะตาย
อ่าแล้วก็แน่นอนว่าเป็นลูกสาวคนเดียว แล้วก็คุณพ่อเสียไปแล้วในเรื่องก็เลยต้องมีกิจการนี้เป็นของตัวเอง แล้วก็เราจะต้องมาแต่งงานปลอมๆกับน้องโรสเจ้าของไร่ทองจันทร์
มันเป็นเด็กผู้ชาย ผมว่าคุณได้นะแล้วก็ทำภาพปาก
กลับมาจากอเมริกาใช่ไหมคะ ก็กลับมาจากอเมริกาค่ะด้วยความที่คุณพ่อนั้นประสบอุบัติเหตุที่ไทยค่ะแล้วกลับมาดูแลคุณพ่อต่อ
ไม่ได้มาเข้า แต่เข้าดีเฮ้ย เฮ้ย มันเข้าปาก แต่
บางครั้งอุบัติเหตุที่ทำให้เราต้องมาแบบ
ที่สบายสุด เขาไปเตะแอ๊
กัน แล้วก็เกิดใจเป็นรักแท้แต่ใครอยากรู้ว่ารักแท้เนี่ยจะเป็นยังไงก็ต้องคอยติดตามนะคะ
เจอ ครูสุคนครั้งแรกเป็นยังไงฮะ เจ้าทำไม จริงเหรอเฮ้ยดูที่จะไหลออกวะ
อยากให้ฝากในส่วนของซีรีส์ใน part ของเราค่ะวันที่ยี่สิบสี่
เป็นปู่เป็นปู่
ใช่ค่ะ ก็ขอฝากซีรีส์วิวาห์ปัตตภีนะคะ จากโปรเจกต์ Four Element บ้านวาทินวานิชนะคะ
อ่ะแล้วเดี๋ยวทีนี้มันเรื่องของความรักความ
วันที่ยี่สิบสี่มกราคมนี้เวลาสองทุ่มครึ่งจะได้ดูกันแล้วทางช่อง
ขั้นพื้นฐานคือมันไม่จำเป็นต้องบอกว่า ถ้าเขายังไม่บล็อกอยู่แปลว่าเขาก็คงจะรู้จัก
เจ็ดเอช ดีนะคะบอกเลยว่าเรื่องราวเนี่ยมันเข้มข้นแล้วก็ดราม่าสุดๆไปเลยพวกเราก็ตื่นเต้นมากๆเลยเนาะ
ตัวจริงของเราว่าชีวิตจริงเราเป็นยังไงคอมเมนต์ไหนในโซเชียลมีเดียที่เรารู้สึกว่าเราทนไม่ได้
เขาเป็นข้อมูล
ค่ะก็
โลกเลยได้เป็นแค่เป็นคน
ยังไงก็ขอฝากอ่าแอปเปิลมิ้มแล้วก็พี่ๆทุกคนในเรื่องเลยนะคะ
ทำไมคนใจร้ายกับฉันในชีวิตที่ผมเล่นโตมากกว่าจะเป็นผู้
ผู้ร้ายออกมา
พี่นักแสดงทุกท่านในเรื่องของเรารวมถึง
คือมีไหม อ๋อ
พี่ๆในโปรเจกต์ทั้งโปรเจกต์เลยพวกเราตั้งใจทำกันมากๆยังไงขอฝากเรื่องแรกนะคะวิวาห์ปัตตภี
โปรเจกต์คืออยากเล่นคนแปลกคุณที่ไม่มีโอกาสที่จะพัฒนาไหมผมว่าทุกอย่างมีสิทธิ์ที่พัฒนาได้
ด้วย ค่ะฝากดูสดเพิ่มเรตติ้งกันด้วยนะคะเปิดที่บ้าน
ส่งรูปผีเลยพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบบอก บ้าเหรอเนี่ย
วี ที วี อีกเริ่มเปิดให้หมดเลยค่ะ ทางช่องเจ็ด เอช ดี ค่ะ
อยาก spoil สักซีนได้ไหมคะซีนแบบว่า เอ็น ซี น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
น้องโรสขอ spoil ค่ะ ไหนๆเราก็ spoil มาหลายที่แล้ว อยากให้ทุกคนคอยดู สามอของน้องโรสนะคะรับรองว่าแซ่บแน่นอน สามอ
อ๋อ
แต่จะเป็นออะไรบ้างต้องไปรอดูในเรื่อง
อ่า โอเคขอบคุณค่ะ